ทีนี้ก็จะต้องฝึก ให้เป็นสมาธิ มีสติชักหน่วง ดึงจิต ให้ติดอยู่ที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ตามเวลา ที่ ต้องการจะทำอะไรตามเวลาที่ต้องการจะทำอะไรทำด้วยสมาธิเสมอไป คือว่าจะมี สมาธิจิตนะ ตั้งแต่ก่อนทำนะ แล้วก็เมื่อกำลังทำนะ และทำเสร็จแล้วด้วย ตั้งแต่ก่อนทำก็มีสมาธิในเรื่องนั้นกำลังทำอยู่ก็มีสมาธิในเรื่องนั้นทำเสร็จแล้วก็มีสมาธิในเรื่องนั้นมันจะผิดได้อย่างไรลองคิดดู มันไม่มีทางที่จะผิดได้ มันมีแต่จะถูกถึงที่สุด ทีนี้เราบวชอยู่ที่บ้าน ก็หาโอกาส ที่จะฝึกสมาธิ ไอ้เวลาที่เอาไปใช้เหลวไหลเสียวันหนึ่งวันหนึ่งตั้งมากมายนะขอเปลี่ยนมาทำสมาธิ และเมื่อกำลังทำการงานอยู่ ก็ทำสมาธิได้ โดยทำด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ทำการงานอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าว่า เป็นชาวนากำลังไถนาอยู่ กำลังไถนาอยู่นะไปดูเดินตามหลังควายอยู่นะ คอยจิตมันอยู่ที่ตรงที่ปลายไถที่ตัดดินนั่น เมื่อกำลังไถนาอยู่นะจิตอยู่ที่ปลายไถที่แหลมที่มันตัดดินอยู่ตรงนั้นเรื่อยไป มันก็เป็นการทำสมาธิตลอดเวลาที่ไถนา ถ้ามันทำสวน จอบฟันดินลงไปกระทบดินนั่นนะ ยกขึ้นมาเนี่ยก็มีสมาธิอยู่ที่จอบมันตัดดิน เอาที่บ้านที่เรือนกันก็ได้เอาที่บ้านที่เรือนกันก็ได้ ไอ้งานอื่นๆนั่น มันมีค่าหรือว่ามันน่าดู แต่เดี๋ยวนี้เราเอางานชั้นต่ำสุดนะ ว่าถ้าเราจะต้องกวาดบ้านกวาดพื้นบ้านหรือกวาดลานบ้าน เมื่อกำลังกวาดอยู่นะขอให้จิตมันกำหนดอยู่ที่ปลายไม้กวาดที่จดดิน ทำอย่างนั้นไม่ยาก จิตอยู่ที่ปลายไม้กวาดที่จดดินอยู่เรื่อยไปเรื่อยไปกวาดเรื่อยไปจิตอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา นี่เป็นสมาธิชั้นดีนะเป็นสมาธิชั้นดี หรือว่าเมื่อ ล้างจานข้าว ก็ขอให้จิต มันอยู่ตรงที่ปลายนิ้วที่ถูจาน เมื่อล้างจานตามธรรมดาสามัญคนทั่วไปก็ต้องเอามือถูจาน ให้ปลายนิ้วที่ถูจานแตะจานอยู่นะจิตกำหนดอยู่ที่ตรงนั้น จนกว่าจะล้างจานเสร็จ ก็เป็นการทำสมาธิที่ดีที่สุดเมื่อกำลังล้างจาน ที่ว่าล้างหม้อล้างกระทะก็เหมือนกัน เมื่ออะไรมาถูหม้อถูกระทะอยู่ไอ้เครื่องถูหม้อนั่นแหละ เมื่อมันจดอยู่กับหม้อหรือจดอยู่กับกระทะมีจิตอยู่ที่ตรงนั้นสิคุณก็เป็นผู้มีสมาธิ เหมือนกับนั่งทำสมาธิอยู่ในป่านะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำสมาธิที่บ้าน ก็จะพาฟืน พาฟืน สมาธิอยู่ที่คมขวาน เมื่อไม้ฟืนมันกระทบมันแหละ หรือเมื่อขวานกระทบไม้ฟืนหรือเมื่อไม้ฟืนกระทบขวานแล้วแต่จะพากันท่าไหน แต่ที่ตรงคมขวานที่ชำแหลกไม้ออกไปนั่นจิตอยู่ที่ตรงนั้น นี่ถ้าว่าขับรถยนต์พูดสำหรับคนขับรถยนต์ ให้จิตอยู่กับล้อรถที่แตะพื้นดิน จิตอยู่กับล้อรถที่แตะพื้นดินเมื่อกำลังขับรถยนต์นั่นจะเป็นสมาธิอย่างเลิศ นี่ถ้าว่าเป็นหมอนวดนะ ให้จิตอยู่ตรงปลายนิ้วที่มันกดลงไปนั่นปลายนิ้วที่มันกดลงไปลึกนั่นจิตอยู่ที่ปลายนิ้วที่กดลงไปลึกนั่น ถ้าเป็นหมอนวด นี่มันก็ทำสมาธิตลอดเวลาที่ทำการนวด นี่เรียกว่ามันทำได้ทุกสิ่งอย่างทุกเรื่องของการงานที่มนุษย์จะต้องทำ ที่ก็ทำทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เมื่อยืน เท้าแตะพื้นตรงไหนกำหนดที่นะ เมื่อเดินก็เหมือนกันมันจดลงไปแล้วมันยกขึ้นมามันจดลงไปมันยกขึ้นมาจิตอยู่ที่นั่น เหมือนนั่งก็นั่งถูกพื้น โดยไม่กำหนดอะไรอื่นกำหนดที่ก้นมันแตะพื้นนั่นแหละมันก็เป็นสมาธิ แต่ก็มีอย่างอื่นหลายวิธีเช่นกำหนดลมหายใจกำหนดพุทโธอะไรก็ได้ แต่ที่แท้จริงนะมันอยู่ที่ไอ้สิ่งที่มันเป็น ธรรมดาเป็นเจ้าของเรื่อง นี่จะพูดให้ต่ำลงไปถึงที่สุดอย่าหาว่าหยาบคาย ว่าจะมาถ่ายจาระปัสสาวะ ก็มีจิตเป็นสมาธิแน่อยู่ที่เมื่อก่อนอุจจาระมันออกมาอย่างถูกต้อง ถ่ายปัสสาวะก็เหมือนกันจะถ่ายด้วยสติด้วยสมาธิ อย่าทำอย่างลวกๆเหมือนกับที่ เขาทำกัน ถ่ายจาระปัสสาวะอย่างลวกๆล้างก้นอย่างลวกๆเดี๋ยวนี้ยังมาล้างก้นมีสมาธิอยู่ที่ปลายนิ้วที่ถูก้นมันก็เป็นสมาธิสมบูรณ์เหมือนกัน นี่เรื่องบวชอยู่ที่บ้านเห็นไหมเราพูดเรื่องบวชอยู่ที่บ้านบวชแต่อยู่ที่บ้าน มีโอกาสที่จะทำประพฤติ ทำ ในเรื่องศีลสมาธิปัญญา ได้อย่างมากมาย มีสติ ประกอบกันอยู่กับสมาธิ ในทุกๆอิริยาบถทุกๆการงาน นับตั้งแต่ว่าไถนา สมาธิจิตอยู่ที่ปลายไถที่ตัดดิน ถ้าพายเรือ อยู่ที่ปลายพายที่มันแตะน้ำที่ แจวเรือก็เหมือนกันอยู่ที่แจวมันตัดน้ำไป นี่จะเป็นสมาธิจริงสมาธิที่จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่นได้ ทุก ทุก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 ความหมายทุกๆชนิดเนี่ย อ้าวทีนี้ข้อสุดท้ายว่ามีปัญญามีปัญญา ข้อหนึ่งมีศรัทธาข้อสองมีวิริยะข้อสามมีสติ ข้อสี่มีสมาธิข้อห้ามีปัญญา ปัญญาแปลว่าความรู้ รู้คือรู้สิ่งที่ควรรู้รู้ความจริงที่ควรรู้ ความจริงที่ดับทุกข์ได้นั่นเป็นความจริงที่ควรรู้ คอยรู้ความจริงนั่นอยู่ ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลาด้วยสติ สติระลึกออกมาแล้วสัมปชัญญะกำหนดเอาไว้ แล้วก็อยู่อย่างเป็นความรู้รอบเป็นปัญญาอยู่ตลอดเวลา อย่าให้เกิด การปรุงแต่งในจิตจนเกิดความคิดชนิดตัวกูของกู นี่คำพูดมันค่อนข้างจะหยาบคายแต่มันจำเป็น ว่าความคิดชนิดที่มีความหมายเป็นตัวกูหรือเป็นของกูนั่นเป็นความคิดผิด พร้อมที่จะทำให้เกิดความทุกข์อย่างยิ่งมันเป็นความคิด ที่ผิดเป็นความรู้ที่ผิด นี่ก็เป็นความผิดนั่นแหละ นี่ปัญญาต้องรอบรู้รู้ที่ถูก มันรู้ ทุกอย่างที่ควรจะรู้ รู้ได้ทุกอย่างที่ควรจะรู้ แต่อย่าไปรู้ชนิดที่ว่าเป็นตัวกูเป็นของกูเป็นตัวตนเป็นของตน นี่มันก็เป็น ของละเอียดประณีตลึกซึ้งอยู่มาก คือมันจะต้องรู้จัก ทำความละเอียดประณีต ในทางจิต ความคิดมันปรุงแต่ง กันได้ อย่างที่ว่ามาแล้วในเรื่องของผัสสะ ที่เราอย่าให้ความคิดหรือความรู้เกิดขึ้นมีความหมายเป็นตัวกูเป็นของกู ทำงานด้วยความรู้อยู่ว่าควรจะทำอย่างไร เนี่ยฟังดีๆว่าถ้าทำงานอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่ไหนก็ตาม จงทำด้วยสติปัญญาที่รู้ว่าควรทำอย่างไร และระวังอย่าให้ความคิดประเภทตัวกูของกูทำเพื่อกูกูจะได้กูจะอย่าให้เกิดขึ้นมา ความคิดความรู้สึกประเภทตัวกูของกูอย่าได้เกิดขึ้นมา อย่าให้ความอยาก จะได้ผลงานเร็วๆเกิดขึ้นมา อย่าให้ความหวังจะได้ผลงานเร็วๆเกิดขึ้นมา นั่นเป็นของผิดทั้งนั้นอันตรายทั้งนั้น มีแต่ความรู้ที่ถูกต้องว่าทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไรที่ทำถูกต้องนั้นทำอย่างไรแล้วก็สนใจทำแต่อย่างนั้น นี่เรียกว่าทำงานอยู่ด้วยปัญญาอย่างยิ่ง ไม่เกิดความผิดพลาดไปเกิดความหวังไปเกิดกิเลสตัณหา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ ฉะนั้นเรามีความรู้ที่ถูกต้องเรื่องอิทัปปัจจยตา ว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ในว่าตถตามันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ มีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาตถตาเต็มที่แล้วก็ทำงานอยู่ ส่วนความหวังความอยากว่าจะได้ผลเอา ผลมากินมาใช้กันให้สนุกสนานอะไรนั้นอย่าต้องมีเลย ถ้ามีมันเป็นความคิดหรือความรู้สึกประเภทตัวกูของกูมันจะต้องเป็นทุกข์ ข้อนี้ก็ในพระบาลี ให้ตัวอย่างว่าอย่างดีที่สุดที่อาตมาก็เอามาเล่าบ่อยๆว่าแม่ไก่ฟักไข่ให้ดีกันแล้วกัน ไม่ต้องคิดว่าลูกไก่จงออกมา แม่ไก่นะฟักไก่ให้ถูกต้องตามวิธีของธรรมชาติ จะเขี่ยจะกลบจะกลับจะ ทำให้อุ่นให้เย็นอะไรก็แล้วแต่ให้มันถูกต้องตามวิธี ของการฟักไข่แล้วลูกไก่ก็จะออกมาเอง โดยที่แม่ไก่ไม่ต้องหวังว่าลูกไก่จงออกมาลูกไก่จงออกมา ถ้าแม่ไก่ตัวไหน มันหวังว่าลูกไก่จงออกมาบ่นว่าลูกไก่จงออกมาเป็นแม่ไก่บ้า มันใช้ไม่ได้